คุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ค่ะสวัสดีค่ะคุณประกิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยมีแรงซื้อต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผ่านมาที่ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะคะต่อจากนี้เรามองยังไงบ้างคะ
สำหรับตลาดหุ้นไทยเองก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่โดนกดดันมาตลอด 2 สัปดาห์นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ตอนที่จีนหยุดยาวไปมูลค่าการซื้อขายหาย มีความกังวลเรื่องการประกาศผลประกอบการของหุ้นหลาย ๆ ตัวครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มได้เห็นแรงซื้อคืนกลับมาละนะครับเศรษฐกิจต่างประเทศไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การประชุม FOMC meeting เมื่อวานก็ไม่มีคำพูดใด ๆ ที่ทำร้ายจิตใจตลาดนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดว่าตลาดอยากจะขึ้นอยู่แล้วนะครับ ขอเพียงแค่ไม่มีอะไร มาฉุดหน่อยเนี่ยเขาก็ไปเลยนะครับดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการลงทุนนะครับสินทรัพย์เสี่ยงกำลังอยู่ในช่วงที่เก็งกำไรได้ ตลาดหุ้นไทยก็น่าจะกลับขึ้นไปเกินกว่า 1,700 ได้ไม่ยากนักนะครับ ในระยะต่อไป
ค่ะเรามองปัจจัยสนับสนุนต่อจากนี้เนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรารับรู้ข่าวดีกันมาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็ยังมีปัจจัยถ่วงในเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเรามองปัจจัยที่จะสนับสนุนให้มันสามารถยืนเหนือ 1,700 ได้อย่างแข็งแกร่งต่อไปเนี่ยเราชี้มุมมองให้กับนักลงทุนเอาไว้สักหน่อยสิคะ
จริงๆแล้วปัจจัยลบอย่างเช่นเรื่องกำไรบริษัททะเบียนไม่ดีเนี่ย มันน่าจะเป็นแค่ไตรมาส 4นะครับ ปีที่แล้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเท่าที่ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับหลายบริษัทเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามที่จะยัดรายการนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมาใส่ตูมเดียวในไตรมาส 4นะครับ ก็ทำให้อาจจะได้กำไรที่ค่อนข้างน้อยกว่าที่คิดนะแต่มันก็เท่ากับว่ารายการพวกรายการค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันถูกโยกมาแล้วนะครับทำให้กำไรในงวดไตรมาส 1อาจจะมีการ recovery ขึ้นมาได้ นะครับ ก็มองว่า ถ้าจะมองว่าปัจจัยบวกอะไรที่จะช่วยตลาดได้ก็คือกำไรในงวดไตรมาส 1จะฟื้นขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นการออฟเซ็ตจากที่ถ่วงไปในไตรมาส 4บวกกับเราก็มีความคาดหวังเรื่องของ China Reopen เรื่องของการเลือกตั้งนะครับ แล้วถ้าเราไปดูกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจของแบงก์ชาติที่รายงานออกมาเนี่ยมันก็ firm อยู่แล้วครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่กำลังทวีขึ้นมาเนี่ยมันมีผลโดยตรงต่อ การใช้จ่ายนะฮะของประชาชนในประเทศกำลังซื้อในประเทศเนี่ยมันกำลังสูงขึ้นนะครับนั้นหุ้นมันก็ควรต้องไปต่อนะครับ
ค่ะการไปต่อเหนือระดับ 1,700 จุดเรามองไปไกลแค่ไหนคะ
ผมคิดว่าไม่ไกลมากนะครับ 1,760 นี่ถือว่าในแง่ของ
ค่ะ
valuation แล้วตึงตัวมากๆนะครับ ถ้าจะไปเกินกว่า 1,760 เนี่ย ต้องระวังไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ก็มองว่าเกินกว่า 1,760 เรื่อยไปจน 1,800 เนี่ย เราเรียกว่าทุ่งสังหารได้เลยนะครับ มันเป็น killing zone นะครับ มันเป็นโซนแพงนะครับ
ดังนั้นในจังหวะแบบนี้ไปก็อาจจะไปไม่มากนะคะแต่ก็มีภาพของการมองเป้าหมายเอาไว้ที่ 1,760 จุดเนี่ย เราวางแผนให้กับนักลงทุนที่อยู่ในระดับใกล้ๆ 1,700 ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเน้นของที่ยังไม่แพงแล้วก็มีปัจจัยสนับสนุนนะครับ ผมคิดว่ากลุ่มแรกเลยนะครับก็คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากกำลังซื้อในประเทศที่มันดีขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับเราก็ต้องเน้นไปที่กลุ่มพวกค้าปลีกนะครับเราจะเห็นได้ว่าค้าปลีกเนี่ยมีการถอยลงมาละในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นโอกาสที่จะได้เก็บกลับกันเช่น CPALL CRC Home Pro Global นะครับถัดมาเนี่ยเราก็ต้องไปอิงกับพวกกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งนะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มสื่อกลุ่มมีเดียนะครับผมก็มองว่าแพนบีเนี่ยกับ CMO น่าสนใจนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกลุ่มปันผลเลยฮะช่วงนี้เดือนกุมภาจะเป็นเดือนที่กลุ่มปันผลสูงเนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดนะครับ เราก็เน้นไปที่กลุ่มที่ได้ปันผลสูงแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องการเลือกตั้งไปด้วยเลยนะครับนั่นก็คือกลุ่มพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับเช่น Land House ครับ SC ลลินพวกนี้ก็ไปต่อได้นะครับแล้วก็ปันผลก็ดีด้วย 5-6% เนี่ยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ